อืม อ่ะ อ่ะ ให้ตายเถอะนะ ฝันงั้นเหรอ แต่ว่าปวดหัวชะมัดเลยฮะ อืม อ๋อ พี่ นี่นะ ลูกตกใจอะไรกันอ่ะ อ๋อ เป็นอะไรหรือเปล่านะครับพี่
จะไม่เป็นไรได้ไงนะ ก็น้องเล่นหลับไปตั้งอาทิตย์หนึ่งเลยนะ
เอ๊ะอาทิตย์หนึ่งเลยงั้นเหรอครับ เอ๊ะ
อืม อ๋อ แล้วก็ท่านพ่อเขาเรียกตัวน้องด้วยนะ
เอ๊ะท่านพ่อเรียกงั้นเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ งั้น พี่ขอไปทำงานก่อนนะเคน
ฮะ ท่านพ่อเรียกผมแบบนี้มีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่รู้เลยฮะว่าท่านพ่อเรียกเรามาทำอะไรกันแน่นะ แต่ว่าก็ต้องลองเข้าไปก่อนแหละนะ ขออนุญาตครับ
เข้ามาสิ อ๋อ แกนี่เอง ฉันเลยไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าคนไร้พรสวรรค์อย่างแกน่ะจะเกิดมาในบ้านหลังนี้ คนอย่างแกน่ะหายหายไปซะก็ดี อ๋อ แล้วก็นี่ จดหมายจากโรงเรียนเวทมนต์ ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นมองเห็นอะไรในตัวสวะอย่างแก เอา ถ้าเสร็จธุระแล้วก็ออกไปซะ รำคาญลูกหูลูกตาเว้ย
นั่นสินะสำหรับท่านพ่อแล้วเรามันก็แค่ คนไร้พรสวรรค์ นั่นแหละ ครับท่านพ่อ ทำไมกันล่ะครับทำไมกันล่ะ ทำไมท่านแม่ถึงต้องรีบจากไปกันด้วยล่ะครับ เพราะว่าเรามันอ่อนแอ ท่านแม่จึงต้อง เรามันคนไร้พรสวรรค์ สิ่งเดียวที่ทำได้ มีเพียงแค่ฝึก ฝึก แล้วก็ฝึก
เคน พอได้แล้วล่ะ
ทท่านพี่ แต่แต่ว่า ผมมัน ถ้าผมไม่ฝึกอะไรเลย แล้วผม จะเก่งพอที่ท่านพ่อจะยอมรับได้ยังไงล่ะครับ ผมนะ ผมนะอยากปกป้องใครสักคนได้ อยากจะเป็นที่พึ่งพาได้ อยากให้ท่านพ่อ ยอมรับ
ไม่เป็นไรนะ น้องน่ะ พยายามได้ดีมากแล้ว
หลังจากตอนนั้น มันก็ผ่านมานานหลายเดือนแล้วฮะ อืม เด็กคนนั้น มีกลิ่นที่พิเศษจังแฮะ น่าสนใจจังเลยนะ อ๋อแต่ว่า ถึงเวลาที่ต้องไปแล้วสิ ไว้ค่อย ว่ากันอีกทีแล้วกัน
คุณเนี่ยนะ ชอบทิ้งปัญหาให้ผมแก้ทุกเรื่องจริงๆเลยนะ ถ้าเด็กคนนั้น
อ๋อยินดีที่รู้จักแล้วกันนะ ฉันเนโกมะเคน หวังว่านายคงจะไม่มาขัดขวางการฝึกของฉันแล้วกันนะ